สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เป็นวันที่3นะครับสำหรับ ค่ายเยาวชนผู้นำคาทอลิกระดับชาติครั้งที่38นะครับ วันนี้นะครับบรรดาเยาวชนนะครับผมทุกสังฆมณฑลที่แบ่งเป็นกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับ ก็ได้ เขาเรียกว่าเดินทางออกไปเยี่ยมเยียนบรรดาชาวบ้านแล้วก็จัดกิจกรรมให้บรรดา เด็ก แล้วก็ผู้สูงอายุนะครับผมแล้วก็ออกเยี่ยมไปที่ต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่า กลุ่มบ้านเด็กกำพร้านะครับผม ผู้ยากไร้นะครับผม กลุ่มคนตาบอดนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่เขาเรียกว่า ตำบลโนนสมบูรณ์นะครับผมโนนสมบูรณ์ก็คือ เป็นชุมชน ที่มีผู้สูงอายุเนี่ยอยู่เยอะนะครับผม ตอนนี้ บรรดาเยาวชนนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็ได้ เขาเรียกมาเยี่ยมเยียนคุณยาย นะมาร่วมสวดภาวนาให้นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกันและกัน แล้วก็นำของมาให้เล็กๆน้อยๆให้คุณยายนะครับ นี่ก็ อันนี้ก็ น้องๆเยาวชนก็ เยี่ยมบรรดาคุณยายนะครับ ก็ทำให้ได้รู้ว่า บรรดาเยาวชนเด็กๆนะครับก็มีความผูกพันกับบรรดาผู้สูงอายุ นะครับผมไม่ทอดทิ้งกันนะครับ ก็มีผู้ประสานงานเยาวชนเนี่ยพาบรรดาเยาวชนมานะครับ ครับ
ยายสิกินน้ำไหนหรือว่า
ครับเด็กๆก็ถามไถ่คุณยายนะครับว่ายายเป็นยังไงบ้าง อยู่เป็นยังไงบ้าง ทำงานอะไร ก็เหมือนกับคุยสนทนากันนะครับ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะครับผม
ผู้ไทยกับสิ
คุณยายก็เล่าเรื่องราว ให้บรรดา ลูกหลานฟังแล้วก็เด็กๆนะครับผมว่าเป็นยังไงคุณยาย เด็กๆก็มีความสุขนะครับฟังเรื่องของคุณยาย นี่เป็นภาพที่น่ารักนะครับ นี่
ยายกินยาบนยายสี่
ก็มีเขาเรียกว่า สัตบุรุษของวัดที่นี่นะครับ ก็เป็นคนพามา เดี๋ยวเรา จะสัมภาษณ์ ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ได้ไหมครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อกุ้งค่ะพี่กุ้ง
พี่ชื่อกุ้งครับพี่กุ้งทำอะไรที่นี่ครับผมมีหน้าที่ทำอะไรที่นี่ฮะ
อ๋อตอนนี้พี่ค้าขาย
มีค้าขายนะครับผม
จ้ะ
วันนี้ก็พาบรรดาเยาวชนเนี่ยออกเยี่ยมชาวบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่เป็นสัตบุรุษที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่เป็นสัตบุรุษ
ที่นี่ชื่อวัดชื่ออะไรเหรอครับ
วัดพระเยซูคริสต์เจ้ากลับคืนชีพค่ะ
วัดพระเยซูคริสต์เจ้ากลับคืนชีพนะครับใครเป็นเจ้าอาวาสครับผม
ค่ะ อ๋อคุณพ่ออุดมดีเลิศค่ะ
อ๋อคุณพ่ออุดมดีเลิศนะครับผม
ค่ะ
อยากถามพี่ว่าชุมชนที่นี่เป็นชุมชนคาทอลิกหรือเปล่าครับหรือ
ไม่ค่ะชุมชนนี้คือชุมชนของชาวพุทธ อ่า แต่ว่าตอน สมัยก่อนนี้คือ ตอนซิสเตอร์เจโรมอยู่อะค่ะ
ครับผม
ก็คือจะล้างบาปรับศีลทั้งหมู่บ้านแต่ตอนนี้ซิสเตอร์ไม่อยู่แล้วก็เหมือนว่าความเชื่อเขาจะลดลงมากแล้วก็เลย
อ๋อ อืม
เลิกจะเหลือประมาณ2 ถึง 3ครอบครัวที่จะมาเข้าโบสถ์สม่ำเสมอยังเป็นสัตบุรุษของวัดอยู่
ครับผม ก็วันนี้เนี่ยที่เราไปเยี่ยมแต่ละคุณยายแต่ละผู้สูงอายุเนาะแต่ละตามบ้าน
ค่ะ
มีเป็นคริสต์หรือเป็นพุทธครับผม
อ๋อที่เราเยี่ยมมา จะเป็นคาทอลิกหลังนึง
ครับผม
จะเป็นคาทอลิกหลังนึงแล้วนอกนั้นจะเป็นพุทธชาวพุทธ
เป็นพุทธ
แต่ว่าเราจะไปอีกประมาณ ห้าครอบครัว
ห้าครอบครัวนะครับ
อีกสี่ครอบครัวจะเป็นคาทอลิก จ้ะ
เป็นคาทอลิกนะครับผมทีเนี้ยอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เยาวชนออกเยี่ยม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยอยากสอบถามว่าเป็นบรรดาเด็กๆของที่วัดหรือของชุมชนที่นี่
อ๋อไม่ค่ะ เป็นของคาทอลิกมีแค่ ไม่ถึงห้าคนแต่ว่าคุณพ่ออุดมแกพยายามที่จะ ไป หาเด็กที่ครอบครัวขาดความอบอุ่นแล้วก็เป็นยาเสพติดคุณพ่ออุดมจะพยายามดึงออกมา
ครับ
ให้เขามาร่วมกิจกรรมวันอาทิตย์คือ
อ๋อ วันอาทิตย์
เขามีการ
อ่า
เตะบอลมีมากินข้าวกันหลังมิซาอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับผม อ๋อครับก็เห็นว่าวันเนี้ย บรรดาเด็กๆบางส่วนเนาะที่อยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมครับโรงเรียนที่โรงเรียน
ใช่ค่ะ โรงเรียน พระกุมารเยซูนนสมบูรณ์
โรงเรียนพระกุมารเยซูโนนสมบูรณ์ก็เป็นชื่อวัดเลย
จ้ะ ค่ะ
ครับผมก็มีเยาวชนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจัดกิจกรรมให้กับพวกเขาวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อืม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่อันนี้ที่นี่มีซิสเตอร์ประจำอยู่ไหมครับตอนนี้
อ๋อค่ะค่ะ
มีซิสเตอร์
ซิสเตอร์ประจำคือซิสเตอร์วันธนาค่ะ
วัฒนา
ค่ะแก อยู่ที่โรงเรียนประจำอยู่โรงเรียนเลย
อยู่โรงเรียนนะครับผม
ค่ะใช่
โอเคเอาขอบคุณพี่มากนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับการมาเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุ ยัง เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ เยาวชนอาสาที่มาช่วยจัดค่ายวันนี้นะครับ อยากจะถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องครับ
วันนี้ก็ดีครับได้พาน้องๆมาเยี่ยมคนผู้เฒ่าผู้แก่ที่โนนสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ชื่ออะไรครับ
ใช่ ใช่ชื่อฟอร์ดครับ
ชื่อฟอร์ดนะก็เป็นเยาวชน
จากอุดรครับ
จากอุดรธานีนะครับผม
ใช่ครับ
คิดว่าบรรดาเยาวชนเนี่ย ควรจะมีท่าทีอย่างไรเวลาอยู่กับ ผู้สูงอายุตามบ้านอะไรเนี่ย
ก็ ในความคิดผมก็อาจจะแบบนอบน้อมแล้วก็
นอบน้อม
ชวนผู้เฒ่าผู้แก่ คุยเล่นแบบ
คุยเล่น
ให้กำลังใจแก
ให้กำลังใจกัน
ใช่ครับประมาณ
ครับผม ปกติแล้วที่นี่เนี่ยเมื่อกี้ก็สัมภาษณ์พี่คนหนึ่งเนาะที่เป็นที่อยู่ประจำที่นี่
ใช่ครับ
เขาบอกว่าที่นี่ก็แต่ก่อนเนี่ยก็เป็นเหมือนกับคนคิดเยอะแต่นี้คนคิดเริ่มน้อยนะครับผม
ใช่ครับ
ก็อยากจะสอบถามว่า รู้สึกยังไงบ้างครับเวลาเห็นเยาวชนคุย กับผู้สูงอายุอย่างนี้ครับ
รู้สึกดีใจอะครับแล้วก็ ซาบซึ้งแทนอันคุณยายครับเพราะว่าบางคนก็แบบลูกหลานไปทำงานแบบต่างที่อย่างนี้นะไม่มีเวลามาหาอะไรเงี้ย แล้วก็เห็นใจแกแกก็ดีใจอย่างนี้นะ
ครับผม
บางครั้ง เพราะว่าเป็นผมเป็นคนแบบเซนซิทีฟเรื่องครอบครัวอย่างนี้ครับใช่ครับ
ครับผม
ก็ดีใจแทน
ครับขอบคุณน้องมากครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ครับเยาวชนก็คุย ทักทาย คุณยายอย่างมีความสุขนะครับดูจากรอยยิ้มนะครับบอกคุณยายก็เอ็นดูหลานๆนะครับผม ถือเป็นรุ่นหลาน โอ้โหภาพที่น่ารักครับพี่น้องครับ สวัสดีครับคุณยายครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณยายขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
ค่ะยาย ค่ะ
คุณยายครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับมีเยาวชน
โอ้ยดีใจลูก
จากหลายที่มาเยี่ยมเยียนเนี่ย
ดีใจ
ดีใจโอ้ดีมากเลย
ค่ะ ดีใจ ตั้งแต่เศร้าได้เป็นเยาวชนจนดาดนี่หาก็เห็นแล้ว
อ
แล้วพืวกยายเป็นเยาวชนคือกันล่ะ
ม อืม แต่ก่อนยายเป็นเยาวชนก็ออกเยี่ยมแบบนี้เลย
ก็ไปอยู่
ไปอยู่อ๋อ ครับผม
ไปกับพวกซิสเตอร์ศรีสวรรค์ซิสเตอร์ดาราอหย่างเสีย
ครับผม อืมครับถามน้องๆบ้างน้องๆครับตัวแทนคนหนึ่งวันนี้ออกมาเยี่ยม คุณยายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้รู้สึก มีความสุขมากเลยค่ะที่แบบว่า เราได้แบ่งปันเนาะความสุขของพวกเราให้กับพวกเขาแล้วก็ได้มาถามไทยได้มาศึกษาดูแบบว่าพื้นที่ชีวิตตรงนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ก็เรา รู้สึกเหมือนได้อะไรหลายๆอย่างกลับไปค่ะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ข้อคิดจากคุณยายหรือว่าจะเป็นวิถีชีวิตที่มัน เรียบง่ายเนาะไม่ได้รีบร้อนเหมือนที่บ้านเรา
ครับ ครับผม
ว่าใช้ชีวิตแบบนี้ก็ ดีไปอีกแบบใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะก็
ธรรมชาติ
อืม
ชาติอยู่ตามป่า มีอะไรก็กินก็คือความเรียบง่ายเสมอ
ใจเย็น ไปแต่เลี้ยงกินเอา
แน่นอนบ้าง
ก็ใช่
ไปเลี้ยงกินเอา
อืมครับ
แม่นจ้า เราต้องเลี้ยงเขา
มีความสุขเนาะมีความสุขดีสบายดีสนุก
ครับผม
ม่วน
ม่วน
ม่วนหลาย
อืม
ม่วนหลาย
ค่ะม่วนหลายม่วนซืนโฮเซล ภาษาไทยม่วนซืนโฮเซล
อันน่ะ <laughs>
เขามานะมุนซื่นมุน
ม่วนซืนโฮเซล
มวนซื่นหวนเซล
โฮเซล
โฮเซล
จ้า
แปลว่าอะไรครับแปลว่าอะไร
ถูกต้องที่สุด
แปลว่าอย่าง
ภาษาภูไทยแปลว่ามีความสนุกสนุกสนาน
อ๋อม่วนเซลม่วนชื่อมีความสุขสนุกสนาน
มีความสนุกสนุกสนาน
ใช่
อ่าในสาร ครับขอบคุณครับเรามาดูกลุ่มนี้บ้างดีกว่าครับ ก็คือ คุณยายครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ขอสัมภาษณ์นะครับคุณยายพูดใส่ไมค์ได้เลย
โอ้ยเห็นลูกหลานมาเยอะๆ คุณยายตุลวังสงผู้นำสตรีจังหวัดขอนแก่น
อืม
ลูกหลานมาเยี่ยม รู้สึกว่าภูมิใจดีใจที่สุดเลยค่ะ
อืม
มาต่างจังหวัดต่างอำเภอก็มาเป็น พวกพ้องเดียวกัน ใจเดียวกัน
ครับผม
สามัคคีกันนะลูกเด้อ
ครบ
รักักัน
คุณยายชื่ออะไรครับ
คุณยายตุลวังสงค่ะ
อ๋อยายตุลมันสูงวันนี้อยู่กับใครบ้างครับที่บ้านเนี่ย
จ้ะ อยู่กับ ลูกสาวหลานสาว
อยู่กับลูกสาวหลานสาวเนาะ
บ้านยายอยู่ เดี๋ยวให้ชีบอกกันเด้อ จ้ะ
อ๋ออยู่ตรงสี่แยกเนาะ
จ้ะนั่นแหละไอ้หนุ่ยรู้อยู่
ครับผม อืม โอเค อ่ะถามหลานๆบ้างที่มาเยี่ยมคุณยายรู้สึกยังไงครับ
หลานคนไหนดี
เอาหนูก็ได
หลานเย้อะมากเลย
ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่ได้มาเยี่ยมยายก็ยายก็เป็นกันเองมากเลยค่ะเมื่อกี้ก็ร้องเพลงเพราะมากด้วยค่ะ
ครับผม โอ้ยเพลงอะไรครับเนี่ย
น้องเป็นสาวขอนแก่นค่ะ
โอ้ย
คุณยายยังดูแข็งแรงแล้วก็เรียกยายได้ไหมเรียกพี่ได้หรือเปล่า
ไอ้ยา
ยายที่จะ80แล้วนะลูก
เออ
อีก3รุ่นไปอีก3
อืม
ปีก็80ยายก็ไม่ยอมแก่เนี่ยยายจะทองนี่แหละเท่าเดิมนี่แหละ 80
ยังสาวอยู่เลยค่ะ
ยังสาวอยู่นะครับ
อยากให้ได้เท่าเดิมนี่แหละ
โอเคขอบคุณครับ ดีมากนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแทนเยาวชนอีกกลุ่มหนึ่งนะที่มาเยี่ยมคุณยาย ที่ตำบล โนนสมบูรณ์ อ๋อบ้านโนนสมบูรณ์นะครับผมไม่ใช่ตำบลนะเป็นบ้านโนนสมบูรณ์เป็นหมู่บ้านใช่ไหมครับอ๋อต้องขอโทษด้วยครับที่ผมอธิบายผิดตอนแรกนะครับ แต่เป็นบ้านโนนสมบูรณ์นะครับผม ก็มีโรงเรียนและก็มีวัดคาทอลิกอยู่นะครับ และก็มีชุมชนที่อยู่โดยรอบนะครับผม ที่ผม ก็ จะพาชมบรรยากาศรอบๆอีกสัก ประเดี๋ยวนะครับ ก็ที่ผมสังเกตก็คือ ไปทางเหนือก็จะเป็นถนนหลักนะครับและก็ บ้านชาวบ้านเนี่ยก็จะเป็นเนินเนาะ เป็นเนินขึ้นนะครับผมเป็นโนนเป็นเนินนะครับ ก็อยู่แบบนี้ ก็เยาวชนก็จะออกไปเยี่ยมอีก5บ้านนะครับผม เป็นฝากกำลังใจให้กับบรรดาเยาวชนนะครับผมในการ เยี่ยมทำงานวิบาลให้กำลังใจบรรดาผู้สูงอายุนะครับ ก็ ขอจบการไลฟ์สดนะครับผมจากสื่อมวลชนคาทอลิกสังฆมณฑลจันทบุรีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ